ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือน ห้า ปีเถาะ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณอาจจะไม่กล้าเสี่ยง หรือทำอะไรใหม่ๆ ทำให้งานยังคงทรงๆ เดินไปได้เรื่อยๆ ไม่พบปัญหาเรื่องงาน แต่ให้ระวังความงก หรือความตระหนี่ การกักความรู้ ทำให้ไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควร การเงิน ในเรื่องเงินวันนี้ คุณจะมีโชคแบบฟลุกๆเข้ามาตลอดทั้งวัน การเงินของคุณค่อนข้างสะพัด และมักได้เงินแบบไม่คาดฝัน หรือได้มากเกินกว่าที่ตั้งเป้าไว้ แต่อย่างไรก็มักจะเป็นรายได้ที่มาจากการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลในวันนี้ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินจากมรดกของคนรัก ทำให้ครอบครัวมีสภาพคล่องมากขึ้น จะได้ของชิ้นใหญ่เข้าบ้าน โดยที่คุณและคนรักร่วมกันซื้อ คนโสดจะพบคนถูกใจที่มีฐานะทางการเงิน และฐานะทางสังคมที่สูงกว่า สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อน ส่งเสริมความกระตือรือร้น ความสำเร็จเหนือคู่แข่ง และความน่าเกรงขาม ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณอ่อนไหวกับสถานการณ์ต่างๆได้ง่าย แต่ก็มักจะมีความเด็ดเดี่ยวในการต้องตัดสินใจในงานตรงหน้าเสมอ ยิ่งงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ คุณจะยิ่งโดดเด่น และได้รับความนับถือ ครู อาจารย์ ศิลปิน คุณจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นในวันนี้ การเงิน วันนี้อาจต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้อื่น รายได้ที่มีอยู่ก็ไม่พอใช้ ยิ่งหากมีหนี้สินจะยิ่งเพิ่มความเครียดให้กับคุณมากขึ้น อดทนไปก่อนนะคะ ความเครียดไม่ได้ช่วยให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น ให้ลองหางานเสริมทำเพิ่ม หากไม่เลือกงานก็จะมีรายได้อีกทางค่ะ ความรักและครอบครัว โชคดีของคุณจะมาจากคนในครอบครัว เด็กในบ้านจะนำโชคมาให้ โชคในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงลาภผลเงินทอง แต่เป็นความสุข ความสำเร็จ ความภาคภูมิใจ และอิ่มเอมใจก็เป็นได้ บางคู่จะได้รับข่าวดีเรื่องการก่อกำเนิดของบุตรที่คุณรอคอย คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับรักที่สมหวัง สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจและความนิยมยกย่อง เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณเข้มแข็งในการทำงาน งานที่ต้องต่อสู้จะทำให้คุณรู้สึกท้าทาย และกระตือรือร้นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ที่คนที่ทำงานประจำจะออกมาเปิดกิจการส่วนตัว ทำหลายอย่างพร้อมๆกันได้ดี การเงิน คุณมีความโดดเด่นทางด้านการเงิน วันนี้หากคิดจะหาเงิน ก็มักจะพบวิธีทำเงินที่ง่ายและได้ผล ยิ่งหากคุณทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ จะยิ่งทำเงินได้มาก และการเงินที่ดีจะมาจากการติดต่อธุรกิจกับหญิงลักษณะภูมิฐาน ร่ำรวย ผิวขาว และมีบุคลิกสนุกสนานใจดี วันนี้หากพบคนลักษณะนี้ คุณจะมีโชคค่ะ ความรักและครอบครัว คุณเหนื่อยกับความรัก จนวันนี้อาจจะตัดสินใจเลิกรา แยกกันอยู่อย่างเด็ดขาด ความรักมักไม่เป็นไปตามที่หวัง แต่ก็ขอให้ถือว่าเป็นการสิ้นสุดความทุกข์ เพื่อเริ่มต้นใหม่ คนโสดยังไม่เหมาะที่จะเริ่มความรักในวันนี้ สีมงคล สีเขียว ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมความน่าเกรงขาม อำนาจวาสนา และความเชื่อฟัง เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณมีเกณฑ์ได้เปิดกิจการใหม่ ได้ทำงานใหม่ๆที่แตกต่างจากเดิม หรือต้องย้ายงาน ปรับเปลี่ยนเพื่อให้งานเดินหน้าไปได้ มีแนวโน้มที่ดีในงานที่ทำอยู่ หากคุณกระตือรือร้นดี ความก้าวหน้าและผลสำเร็จก็รอคุณอยู่อย่างไม่ไกลเกินเอื้อม การเงิน มีเกณฑ์ได้ใช้เงินไปกับงานบุญ การทำกุศล บริจาคทานช่วยเหลือผู้อื่น วันนี้การเงินของคุณจะได้มาจากบุญเก่าที่คุณทำมาดีแล้ว มีคนเมตตาและคอยช่วยเหลือ หากคุณต้องการโชคลาภ วันนี้ลองขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะ ความรักและครอบครัว ความรักที่ฝ่าฟันมาด้วยกันนั้น บัดนี้คุณได้รับความสุขสมหวังตามที่คุณต้องการแล้ว วันนี้จึงเป็นช่วงที่จะใช้เวลาของคุณกับคนที่คุณรักเพื่อมีความสุขร่วมกัน ส่วนคนโสด คุณคิดว่าคุณได้ทำดีที่สุดแล้ว จึงได้แต่เฝ้ารอดูผลที่จะตามมา สีมงคล สีส้ม สีแสด ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน จะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆในเรื่องงานที่ทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจ อาจจะต้องหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานที่มีความเห็นไม่ตรงกัน หรือเอกสารที่มักจะเกิดความผิดพลาดแบบที่ไม่น่าจะผิด เพิ่มความรอบคอบในงานและใจเย็นให้มากขึ้น งานก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ การเงิน คุณสามารถบริหารการเงินได้อย่างลื่นไหล ทั้งยังหาเงินได้ง่ายกว่าทุกวัน วันนี้เหมาะกับการตกลงซื้อขาย การลงทุน จะได้รับรายได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ การขอสินเชื่อก็จะราบรื่นง่ายดายกว่าปกติ ถึงจะเหนื่อย แต่คุณก็รู้สึกว่าคุ้มค่าเหนื่อย ความรักและครอบครัว คนโสดไม่กระตือรือร้นที่จะตามหาความรักอีกแล้ว การใช้ชีวิตคนเดียวก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร คนที่คบหากันยังไม่มีแพลนที่จะอยู่ร่วมกันอย่างจริงจัง รักค่อนข้างเฉยชา เบื่อหน่ายกัน ยังไงก็ให้ความสนใจกับคนรักของคุณให้มากขึ้นอีกหน่อยนะคะ เพื่อความสงบสุขในครอบครัว สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคล วาสนา และโชคลาภ เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน ถึงวันนี้จะไม่ได้ทำงานหนัก แต่ผลของการทำงานหนักที่ผ่านมานั้น ก็ส่งผลเป็นผลงานที่โดดเด่น ได้รับความนับถือและมีชื่อเสียง คนที่สมัครงานไว้ วันนี้มีเกณฑ์ได้รับเข้าทำงาน ได้รับผลตอบแทนที่คุณพอใจ บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามที่หวังไว้ การเงิน การค้าขาย ติดต่อสื่อสาร งานที่ได้พบปะผู้คน จะสร้างรายได้ให้กับคุณมากเป็นพิเศษ คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือในด้านการเงิน มีเพื่อนที่ไว้ใจ ได้เข้ามาดูแลและช่วยเหลือในเรื่องเงินทอง อัธยาศัยอันดีของคุณ และความจริงใจ จะทำเงินให้คุณค่ะ ความรักและครอบครัว คุณหวั่นไหวง่าย ตัดสินใจเลือกใครสักคนไม่ได้เลย ทำให้ต้องมีโลกสองใบ ซึ่งอาจจะมีความสุขในช่วงแรกๆ แต่จะพบปัญหาในอนาคต แต่คุณกลับเป็นคนที่มีเสน่ห์ และมีเกณฑ์จะได้พบคนถูกใจจากการเดินทาง สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมอำนาจอิทธิพลในการงาน ความเชื่อฟังจากบริวาร และชัยชนะ เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน การงานราบรื่นกว่าที่ผ่านมา คุณวางแผนในการขยายธุรกิจ หรือเปิดกิจการใหม่ อาจมีการวางแผนตกลงทำสัญญา หรือทำธุรกิจกับเพื่อน มีความมั่นใจมากขึ้นในการทำงาน มีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่องานเข้ามามากเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน ระวังจะล้มป่วยจากความเครียดในเรื่องการเงิน ทั้งยังจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่จากการเข้ารับการรักษาพยาบาลในครั้งนี้ ระวังการถูกเอาเปรียบ ฉ้อโกง ถูกหักคอทางการเงิน หากเล่นแชร์อยู่ ก็มีเกณฑ์จะโดนโกง การเสี่ยงต่างๆในวันนี้ก็ให้งดไปก่อนค่ะ ความรักและครอบครัว จะมีความชัดเจนในความสัมพันธ์หลังจากที่คุณและเขาไตร่ตรองพิจารณาดีแล้ว และคุณจะมีความเข้มแข็งที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณและเขา คนโสดอาจตัดใจอยู่เป็นโสดไปเลย สีมงคล สีเขียว เสริมการเงินโดดเด่นคล่องมือและลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้ควรเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับโอกาสและโชคทางด้านการงาน จะพบกับความสำเร็จสมหวังในงานที่ทำทุกแขนง หากมีนิติกรรม การร่วมหุ้น การลงทุนใดก็จะสมประโยชน์ วันนี้เป็นฤกษ์ดีในการเปิดร้านใหม่ การเงิน คุณมีความกระตือรือร้นสูง ทำให้ไม่เลือกงาน จึงทำเงินได้มาก และมีช่องทางการเงินเพิ่มขึ้น งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ การเดินทางไกล งานค้าขายของชิ้นใหญ่ และงานที่มีการแข่งขันสูง จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ได้พบคนที่ถูกใจจากการทำงานหรือการเดินทาง คุณมีเสน่ห์และมักจะเป็นที่จับตามองของคนทั่วไป แต่วันนี้ให้ระวังการเจ็บป่วยที่เกิดกับระบบประสาท การคิดฟุ้งซ่าน หรือปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจและปอดได้ค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความอุดมสมบูรณ์และความโดดเด่นสง่างาม ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล เป็นที่รักใคร่และมีเสน่ห์ เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ